มาตามสัญญาค่ะเพื่อนๆ ขวัญเขียนด้วยปากกาเมจิกแล้วก็ปากกาลูกลื่นไว้เมื่อวันที่ 16 ที่ผ่านมานะคะ และก็ด้วยความอยากรู้อยากเห็นว่าสบู่ที่ตัวเองซื้อมาเนี่ยมันจะบ้าพลังจริงๆไหมนะคะ ก็เลยทำการทดสอบซักในวันนี้ค่ะ หมายเลข1ขวัญใช้ผงซักฟอกนะคะ ที่ใช้อยู่ปกติเลย และก็มันจะอยู่ฝั่งซ้ายปกซ้ายนะคะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็คือปกขวาเนี่ยขวัญจะเขียนไว้เป็นหมายเลข2แล้วก็รอยขีดขีดนะคะ อยู่ปกขวาเนาะซึ่งระยะเวลาในการซักของขวัญเนี่ยก็จะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ 3-4 นาทีทั้งสองข้างเลยนะคะ บอกเลยว่าก็เล่นเอาปวดแขนกันเลยทีเดียว แต่ว่าเราไม่ได้แช่ก่อนซักนะคะ ก็ใช้วิธีการแบบตีฟองตอนนั้นแล้วก็ถูถูขยี้ขยี้เลยนะคะ ใช้เวลาร่วมๆ 4-5 นาทีค่ะ ทั้งสองฝั่งเลยนะ และท้ายๆคลิปถ้าเพื่อนๆดูจนจบนะคะ เพื่อนจะเห็นผลลัพธ์ว่าควรที่จะมีสบู่ตัวนี้ติดไว้ที่บ้าน เพราะอะไรคะ เด็กๆเอยหรือว่าใครที่แบบใช้ปากกาอยู่เป็นประจำเราเสียบปากกาไว้ที่กระเป๋าอะไรแบบนี้ค่ะ บางครั้งหมึกมันก็จะโดนเสื้อเราเนาะตรงกระเป๋าเสื้อนะคะ ก็จะสกปรกเลอะนะ อันนี้คือสำหรับตัวขวัญเองเนี่ยคือชอบมากๆเลยนะคะ ตอบโจทย์สำหรับการทำความสะอาดคราบที่มันฝังแน่นลึกนะคะ แต่ว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะคะ เอาเป็นว่ามันต้องเห็นด้วยตนเองนะคะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดอยากทดสอบทดลองใช้นะคะ ก็จิ้มดูในตะกร้าเหลืองเอาไปทดลองใช้ด้วยตัวเองนะคะ เดี๋ยวจะหาว่าเราไม่แนะนำนะคะ นี่แหละกว่าจะซักเสร็จก็เล่นเอาได้กล้ามกันเลยนะ แต่บอกไว้ก่อนนะคะ เราไม่ได้แช่ ถ้าประสิทธิภาพสำหรับการที่เราแช่ไว้นะคะ สักพักหนึ่งค่อยมาขยี้เนี่ย ขวัญเชื่อเหลือเกินว่ามันจะต้องสะอาดกว่านี้ แล้วก็เบาแรงเรากว่านี้